สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามฟุตบอลซุปเปอร์สตาร์อารีนานะครับลาดพร้าว 80 นะครับสังเกตไหมครับด้านหลังผมตอนนี้รถจอดเต็มเลยนะครับวันนี้มีกิจกรรมฟุตบอลดีๆนะครับที่จะให้คุณผู้ชมนะครับได้ชมนะครับกิจกรรมการแข่งขัน ซึ่งนะครับกิจกรรมตรงนี้นะครับเราแข่งขันกันมานะครับด้วยระยะเวลาระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่ปิดแมตช์นะครับหรือเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลนะครับชิงถ้วยพระราชทานนะครับสิงห์โบรกเกอร์คัพนะครับ 2568 นะครับก็เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศด้านในกันในการแข่งขันครับบอกเลยว่าแต่ละคู่มันสุดยอดไปพี่น้องครับไปเลย
มารีเข้าสู่สนามครับ และขอเชิญทุกท่านยืนถวายความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันครับ
เป็นสุข
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับ ดร.วีรพัฒน์เพชรคุปขึ้นกล่าวรายงานสรุปการแข่งขันครับเชิญดร.วีรพัฒน์ครับ
ปิดการแข่งขันในวันนี้ ทั้ง ทุกที่ได้สละเวลาอันมีค่า มาร่วมทำการแข่งขันฟุตบอลสิงห์โบรกเกอร์คัพ
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ โดยเฉพาะท่านผู้บริหารจากตลาดหลักทรัพย์นะครับ จากสำนักงานกลต รวมทั้งผู้บริหารคิดว่าเราคงกลับมากันใหม่ มาแก้มือกันใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า1 ปีจากนี้ไปพวกท่านจะไปฝึกซ้อมแล้วกลับมาแข่งขันด้วยความสนุกสนานและมีน้ำใจระหว่างกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะทุกๆทีมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ในนามตลาดหลักทรัพย์นะคะ ต้องขอชื่นชมความทุ่มเทนะคะ แล้วก็น้ำใจนักกีฬาของทุกๆทีมนะคะ ซึ่งตลอดการแข่งขันเนี่ยเราจะได้เห็นทั้งพลังแห่งการฝึกซ้อมนะคะ ความมีวินัย การเตรียมอย่างหนักนะคะก่อนที่จะลงสนามนะคะ เราจะได้เห็นพลังแห่งทีมเวิร์กนะคะ การประสานงานที่ยอดเยี่ยม ความเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีม การสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ รวมถึงพลังแห่งความมุ่งมั่น การไม่ยอมแพ้จนกระทั่งสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเองเนี่ยที่มีค่าเหนือกว่าผลแพ้ชนะใด ๆ ก็คือน้ำใจนักกีฬานะคะ ทั้งต่อคู่แข่ง ต่อกรรมการแล้วก็ต่อกติกาด้วยนะคะ
ด้วยนะครับ ถึงดรด้วยนะครับ ร่วมกันมอบรางวัลในแต่ละรางวัล ไล่เรียงกันไปตั้งแต่ถ้วยแรกครับ สำคัญมากๆเลยนะครับ การแข่งขันกีฬาที่ดี รางวัลมารยาทยอดเยี่ยมครับ ในรุ่นอาวุโสครับ1รางวัลครับ เสียงปรบมือให้กับทีมกลต.ตัวแทนมา ครับ คุณลองคุณไหนอยู่ตรงกลางเลยก็ได้ครับ กลต.ครับ วันนี้ชิงชนะเลิศครับ เรามีเก็บคะแนนกองเชียร์ด้วยครับ รองชนะเลิศอันดับ2นะครับ รางวัลกองเชียร์ครับ มี gift voucher เป็นที่ระลึก 2,000 บาทด้วยกันนะครับ กองเชียร์รองชนะเลิศอันดับ2ครับปรบมือให้กับทรินิตี้ ขอเสียงทรินิตี้ อันนี้ชนะเลิศลากเสียงยาวสามารถลากได้15 นาทีไม่หยุดเลยนะฮะ นี่ เอาละครับแล้วก็ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งของกองเชียร์นะครับมี gift voucher 3,000 บาทมอบให้ครับได้แก่หลักทรัพย์ไทย ยินดีด้วยนะครับพันพักนะครับ และกองเชียร์ชนะเลิศครับเสียงดีไม่มีตกมาทุกนัดมาเยอะทุกนัดนะครับ gift voucher 5,000 บาทครับเมแบงค์ครับ มาทั้งทีมเลยได้นะมาทั้งทีมเลยได้นะได้นะ ชอบจริงๆ ตอนรอบแรกน้องเสือก็ตัวเล็กนิดหนึ่งมารอบชิงน้องเสือโตแล้ว เสียงดีไม่มีตกนะครับ นี่ทางนี้ทางนี้ เมแบงค์เสียงดังๆหนึ่ง 2 3นี่ คึกคักตั้งแต่นัดแรกกันวันนี้เลยนะฮะ แสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาละครับมากันที่การแข่งขันนะครับถ้วยรางวัลของการแข่งขันนะครับเริ่มกันที่ดิวิชั่น2ในรุ่นอาวุโสครับดิวิชั่น2รุ่นอาวุโสรองชนะเลิศอันดับ2ครับเสียงปรบมือให้กับหยวนต้า มาเยอะๆได้นะครับมาหลายคนหน่อยก็ได้นะฮะ หยวนต้าเชิญนะฮะเชิญจะได้ถ่ายรูปไม่เหงากันนะครับ มาอีก มาทั้งทีมเลยมาทั้งทีมเลย มาทั้งทีมเลย ได้เลยได้เลยได้เลย รูปได้ดูเยอะๆขอบคุณที่ยังอยู่กัน ร่วมพิธีกันในวันนี้นะครับ ปรบมือให้หยวนต้าครับ ดิวิชั่น2รุ่นอาวุโสรองชนะเลิศอันดับ1ครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย อีกที ดิวิชั่น2อาวุโสรองชนะเลิศอันดับ1ครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย อันนี้ที่เจ็บไม่ได้เจ็บในการแข่งขันนะครับเดินเตะกำแพง หยอกหยอกหยอก บาดเจ็บปีนี้ไม่ได้ลงทำการแข่งขันเลยนะครับพี่ต้นของผม หลายคนบอกว่าดีแล้วนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสียงดั เรียบร้อยนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ มาถึงรางวัลชนะเลิศครับดิวิชั่น 2 รุ่นอาวุโสครับชนะเลิศได้แก่ ฟินันเซีย ยินดีด้วยครับยินดีด้วยสนุกมาก เสียงดังๆฟินันเซียเซเล็ก ดิวิชั่น 1 รุ่นอาวุโสนะครับรองชนะเลิศอันดับ 2 ครับเสียงปรบมือดังๆให้กับกรุงศรีครับ กำลังใจของอาวุโส มาร่วมรับถ้วยนะฮะ นะครับ มาถึงดิวิชั่น 1 ครับในรุ่นอาวุโสรองชนะเลิศอันดับ 1 ครับเสียงปรบมือให้กับฟิลิปครับ มาเลยมาเลยมาเลยมาได้หมดเลยนะฮะมาได้เยอะๆเลย ฝั่งซ้ายมาทางนี้นิดนึงนะครับมาเติมทางซ้ายได้นะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ หลักทรัพย์ฟิลิปนะครับ มาถึงดิวิชั่น 1 รุ่นอาวุโสในตำแหน่งชนะเลิศนะครับดิวิชั่น 1 รุ่นอาวุโสปีนี้ได้แก่ทรินิตี้ เสียงดังๆให้กับผู้ชนะเลิศนะครับดิวิชั่น 1 รุ่นอาวุโสครับทรินิตี้ แสดงความยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่ในรุ่นทั่วไปนะครับเริ่มกันที่ดิวิชั่น 4 ก่อนเลยนะครับดิวิชั่น 4 รุ่นทั่วไปรองชนะเลิศอันดับ 2 ครับ เสียงปรบมือให้กับกรุงศรีครับ และมาถึงชนะเลิศดิวิชั่น 4 ในรุ่นทั่วไปครับ เสียงดังๆให้กับหยวนต้า แสดงความยินดีด้วยนะครับ ชนะเลิศในรุ่นทั่วไปนะครับหยวนต้าครับ มาถึงดิวิชั่น 3 ครับดิวิชั่น 3 ในรุ่นทั่วไปนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่หลักทรัพย์พายครับ มาทั้งทีมเลยครับมาทั้งทีมได้เลยครับ มาถึงชนะเลิศดิวิชั่น 3 รุ่นทั่วไปครับ เสียงปรบมือให้กับหลักทรัพย์ฟิลิปครับ เป็นภาพแห่งความสุขของทุกๆปีนะครับ ที่เราได้มามีโอกาสมาสนุกสนานกับเกมการแข่งขันฟุตบอล กีฬาที่เรารักกีฬาที่เราชอบนะครับ มากันที่ ดิวิชั่น 2 นะครับ ในรุ่นทั่วไปครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 ของดิวิชั่น 2 รุ่นทั่วไปครับ ได้แก่ทีม KGI แสดงความยินดีด้วยนะครับกับทาง KGI นะครับ มาต่อกันที่รองชนะเลิศอันดับ 1 ดิวิชั่น 2 รุ่นทั่วไปครับ เสียงปรบมือให้กับเมบัง มาถึงชนะเลิศดิวิชั่น 2 รุ่นทั่วไปนะครับ เสียงปรบมือให้กับเกียรติมาคินพัทระครับ โอ้โห เป็นไงครบทีม เยี่ยมเลย ผมว่านะครับ การได้มีรูปหน้าแบ็คดรอปของ การแข่งขันรายการนี้ รองชนะเลิศอันดับ 2 ดิวิชั่น 1 รุ่นทั่วไปในปีนี้ ได้แก่ทีมบัวหลวงครับ มาถึงรองชนะเลิศอันดับ 1 ของดิวิชั่น 1 ในรุ่นทั่วไปปีนี้ครับปรบมือให้กับฟินันเซีย แสดงความยินดีด้วยนะครับ รองชนะเลิศในดิวิชั่น 1 รุ่นทั่วไปนะครับมาถึงช่วงสำคัญของพิธีการในวันนี้แล้วนะครับ กับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลสิงห์โบรกเกอร์คัพ 2025 ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปีนี้ได้แก่ทีมทรินิตี้ เชิญผู้แทนทีมนะครับ เชิญผู้แทนทีมตั้งแถวทางด้านหน้าเลยนะครับ เอาละครับ เชิญผู้แทนทีมทรินิตี้ครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลสิงห์โบรกเกอร์คัพ 2025 ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำ 2025 ครับ ได้แก่ทีมทรินิตี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะไม่ได้รูปหมู่ขออนุญาตทีมทรินิตี้ จัดแถวถ่ายรูปหมู่กันสักนิดนึงก่อนนะฮะขอรูปหมู่หน้า กลับมาสักนิดนึงก่อนนะครับ เรารูปสวยๆสักรูปไหมครับทรินิตี้ เซตถ่ายสวยๆสักรูปได้ไหมครับ ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
ฟุตบอลสิงห์โบรกเกอร์คัพนะครับก็เป็นประเพณีปฏิบัติที่เราให้สมาชิกบริษัทหลักทรัพย์นะครับรวมทั้ง หน่วยกำกับดูแลเช่นตลาดหลักทรัพย์สำนักงานกลต.นะครับที่ ช่วยกันร่วมกันมาจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็ถือว่าปีนี้เป็นประสบความสำเร็จมากๆนะครับแล้วก็ทุกคนก็มาร่วมแข่งขันกว่า 31 ทีมมีคนเข้าร่วมประมาณ 1,000 คนนะครับผมเลยคิดว่าปีนี้สมาคมบริษัทหลักทรัพย์ก็คงจะดำเนินการจัดในปีถัดไปด้วยเพื่อจะมีการเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่ผู้ประกอบธุรกิจด้วยกันรวมทั้งผู้ประกอบการรวมทั้ง บริษัทหลักทรัพย์บริษัท ที่มาร่วมในวันนี้ด้วยนะครับต้องถือว่าเป็นงานที่สมาคมได้มีการจัดเป็นประเพณีทุกๆปีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ต้องขอบคุณ คณะกรรมการแล้วก็ทุกท่านแล้วก็ พี่น้องเราของชาว TTT นะครับที่วันนี้ได้แชมป์ทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็กรุ่นทั่วไปแล้วก็รุ่นอาวุโสครับก็ต้องขอบคุณมากๆและปีนี้ เป็นปีที่เราจัดการแข่งขันด้วยนะครับเราก็เป็นผู้บริหารในส่วนของการทำฟุตบอลช่วงนี้ด้วยครับแล้วก็ปีหน้าก็ขอให้หวังว่า น่าจะ เป็นทีมอื่นที่เข้ามามีส่วนร่วม นะครับในการจัดนะครับหรือถ้าเกิดไม่มียังไงก็คือทีมผมก็ จะรับรองเต็มที่นะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆทีมที่เข้ามาร่วมกันมาเชื่อมความสัมพันธ์ทไมตรีระหว่าง marketing โบรกเกอร์ต่างๆนะครับต้องขอขอบคุณสมาคมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนายทั้งสองท่านนะครับบอร์ดของเรานะครับไม่จะเป็นดร.วีรพัฒน์นะครับพี่จี๊ดนะครับ แล้วก็ขอบคุณนักกีฬาของเรานะครับที่สามารถทำ มาเป็นแชมป์ได้ทั้งสองรุ่นครับผมขอบก่อน
แล้วก็ในส่วนของสนามพูดถึงในส่วนของสนามให้หน่อย
ครับ ส่วนในส่วนของสนามเนี่ยเป็นอะไรที่ครบวงจรอยู่แล้วนะครับผมมองว่าดีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอัศจรรย์สถานที่นะครับที่ให้คนมานั่งดูให้คนมานั่งชมสถานที่ในเรื่องของการจอดรถ ที่นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ น่าจัดการแข่งขันที่สุดสำหรับฟุตบอล7คนนะครับต้องขอบคุณสนาม ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับเราเห็นบรรยากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันนะครับการมอบถ้วยแล้วก็ในแต่ละทีมนะครับที่ ได้รับชัยชนะได้ถ้วยรางวัลก็ถือว่าม่วนซื่นสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ฝากกันไปด้วยนะครับกับพวกเราที่นี่นะครับสนามฟุตบอลซุปเปอร์สตาร์อารีนาลาดพร้าว 80 นะครับกับกิจกรรมดีๆนะครับสถานที่จอดรถ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้อาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับมี
แล้วก็สนามฟุตบอลนะครับที่ถือว่าอำนวยความสะดวกในทุกๆด้านนะครับก็อยากจะเชิญชวน
ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ ด้านบนแล้วก็เครื่องดื่มนะครับเป็น
นะครับหลายๆท่านที่ ชมรายการของพวกเราอยู่ตรงนี้นะครับก็มาใช้บริการกันได้
น้ำเก๊กฮวยมีฟอร์นะครับ
ทุกๆวันที่นี่เลยนะครับกับสนาม
ได้ครับเชิญได้เลยครับชั้น 2ห้องกระจกนะครับ
ฟุตบอลซุปเปอร์สตาร์อารีนา ลาดพร้าว 80 นะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะครับพวกเราก็ขอฝากไว้แค่นี้สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
อาหารอยู่ตรงห้องกระจกนะครับระหว่างสนาม C และสนาม B นะครับ ห้องกระจกันะครับ
บ
มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวทาน